อุ้ยรู้สึกว่าพี่เนกิจะตักน้ำไม่นั่นขึ้นมาเยอะเกินไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไหลไหล โอ๊ย พี่เนกิจะต้องปล่อยลงไปแล้วโอ๊ย โอ้ยอันนี้ไม่ค่อยกลมเลยอะ สวัสดีครับน้องๆวันนี้อยู่กับพี่เนกิจากช่อง Dek Len ครับผมวันนี้ Dek Len จะมาชวนน้องๆเล่นของเล่นที่เป็นขนมญี่ปุ่นครับซึ่งน้องๆสามารถทำได้เองและง่ายมากๆของเล่นที่เราเอามาภายในวันนี้นะครับก็คือนี่เลยนี่เป็นบอลน้ำกินได้เฮ้ยเป็นบอลน้ำที่เราสามารถกินได้เป็นขนมและทำง่ายมากๆนะฮะวันนี้เดี๋ยวพี่เนกิจะมาทำให้น้องๆดูกันนะครับก็ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากจะเล่นตามนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านของเล่นเลยนะครับอ่ะอุปกรณ์ในวันนี้นะครับก็จะมีกรรไกรนี่น้ำเปล่า แล้วก็จานสำหรับใส่บอลน้ำนั่นเองครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันดูข้างในกันก่อนดีกว่า นี่โอ้ อุปกรณ์ด้านในก็จะมี นี่เลยครับน้องๆเป็นถาดนะครับแล้วก็เป็นถาดที่มี3หลุมแล้วก็จะมีนี่เป็นผงสำหรับทำบอลน้ำนะครับมีทั้งหมด3สีมีสีเขียวมีสีฟ้าแล้วก็มีสีม่วงนั่นเองนี่แล้วก็จะมีนี่เลยครับช้อน2อันนี่เป็นช้อนที่สำหรับใช้คน1อันสีชมพูนี่เอาไว้คนนะครับแล้วก็ส่วนสีขาวเนี่ยเอาไว้ทำบอลน้ำนั่นเอง ขั้นตอนแรกนะครับก็ง่ายๆเลยขั้นตอนแรกเราจะต้องตัดตัวที่เป็นหลุมสำหรับทำบอลน้ำกันก่อนนะครับซึ่งเขาก็จะมีขีดมาบอกเรานะครับว่าให้เราตัดตามแบบนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เนกิจะตัดก่อนนะครับ พอหลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการทำเขาก็มีบอกด้านหลังนะครับแต่อันนี้คือพี่เนกิอ่านมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแยกกันก่อนว่าถาดไหนสำหรับผงสีเนี่ยสีอะไรถาดใหญ่นะครับก็จะเป็นถาดที่สำหรับผงสีเขียวนะครับแล้วก็ถาดเล็ก2ถาดก็จะเป็นถาดสำหรับผงสีฟ้าแล้วก็ผงสีม่วงนั่นเอง เริ่มต้นกันที่ถาดใหญ่กันก่อนกับผงสีเขียวนะครับ นี่ ถาดนี้เลย นี่ข้างในก็จะเป็นผงสีขาวๆแบบนี้ โอ้ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำกันน้ำเนี่ยเขามีขีดบอกไว้ด้านข้างเห็นไหมครับนี่จะเป็นขีดบอกว่าระดับน้ำก็คืออยู่ในระดับนี้นะครับอย่าเกินนี้นะ วิพื้นมันเอียงอ่ะ โอเค เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการคนนี่ โอ้ โอ้ยกลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมมากเลยครับน้องๆ คนอยู่นี่กลิ่นขึ้นจมูกเลยนะ คนให้ละลายกับน้ำทั้งหมดเลยนะครับ โอเค อันนี้น่าจะละลายทั้งหมดแล้ว อันนี้เราก็พักรอไว้ ผงที่เป็นสีม่วงแล้วก็สีฟ้า ผงสีฟ้ากับสีม่วง อันนี้ก็จะเป็นออกสีฟ้ากับสีม่วงนะ เดี๋ยวน้องๆดูนะครับ มันก็จะออกเป็นสีม่วงอ่อนๆกับสีฟ้าอ่อนๆ เดี๋ยวเรามาเทน้ำใส่กัน ผงอันนี้ก็จะมีขีดบอกอยู่เช่นกันนะครับ น้องๆอย่าเทเกินนะ ก็จะมีขีดบอกอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เทให้เท่าในระดับที่เขากำหนดไว้ให้ โหนิดเดียวเอง สีฟ้าบ้าง โอเค <coughs> หลังจากนั้นเราก็จะทำการคนเหมือนเดิมครับ เราจะคนสีม่วงก่อนละกันโอ้ยมันเป็นแบบ พอมันโดนน้ำแล้วก็เป็นแบบหนืดๆอ่ะ น้องๆเห็นไหม เนี่ยมันเป็นแบบหนืดๆ มันเป็นแบบเหนียวๆหนืดๆ เราจะต้องคนให้ละลายเข้ากับน้ำทั้งหมดเลยนะครับ โอ้อันนี้ละลายยากกันนะ แล้วก็บี้ๆมานิดนึง เรามาคนสีฟ้ากันบ้าง โหสีฟ้าสวยมากเลย โหแล้วก็กลิ่นหอมมากเป็นกลิ่นแบบ เหมือนเป็นกลิ่นบูฮาวายโซดา โห ได้กลิ่นแล้วแบบอยากกินเลยอะ่ะ แล้วก็วิธีการทำต่อไปที่เราจะทำนะครับ ใช้ช้อนตัวนี้ ช้อนที่เป็นน้ำสีเขียวๆที่เราละลายไว้ตอนแรก ใช้น้ำตัวนี้เป็นตัวที่จะทำให้ ลูกบอลน้ำเนี่ยขึ้นรูป ขั้นตอนแรกให้เราใช้ช้อนที่เป็นช้อนใหญ่นะครับ ตักน้ำในนี้ขึ้นมา เอาสีไหนก่อนเอาสีไหนก่อน สีม่วงหรือสีฟ้าก่อนดี เอาสีไหนก่อนเอาสีไหนก่อนดีให้น้องๆทายกันเข้ามานะครับ ว่าพี่เนกิชอบสีม่วงหรือสีฟ้ามากกว่านะครับ เดี๋ยวพี่เนกิจะมีตัว i ขึ้นให้ด้านมุมจอนะครับ ให้น้องๆลองกดดูนะครับ ภายในระยะเวลา10วินี้ว่าพี่เนกิจะเลือกสีไหนก่อน นะครับ ระหว่างสีฟ้ากับสีม่วง ต้นกล้วยไม่เกี่ยวครับ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พร้อมดูเฉลยกันหรือยัง เมื่อกี้ที่พี่เนกิบอกพี่เนกิชอบสีฟ้ามากกว่า เพราะว่าสีฟ้าสีมันสวยมากพี่เนกิจะเริ่มต้นที่สีฟ้ากันเลย วิธีก็คือเทน้ำที่เป็นสีฟ้า ลงในน้ำสีเขียวที่อยู่ในช้อนนะครับ โอ้ยน้องๆเห็นไหม เราจะเอาลูกเล็กๆแค่นี้ก่อนเนอะ เอาลูกแค่นี้พอก่อนเขาบอกให้เราเนี่ยเทลงไป ในชามสีเขียว มันจะเป็นก้อนกลมๆไหม มันจะเป็นก้อนกลมๆไหมทุกคนมาลุ้นกัน เฮ้ยมีติ่งออกมานิดนึง โอ้ยมันเป็นก้อนกลมๆแล้วครับน้องๆเห็นไหมเหมือนสลามในการ์ตูนที่พี่เนกิชอบดูเลย อ่ะ ลูกแรกขึ้นมาแล้ว แล้วเขาก็จะมีที่สำหรับสะเด็ดน้ำตรงนี้ด้วยโอ้ยมันเป็นก้อนกลมๆเลย โอ้น้องๆมันแบบมันสวยมากดูดิมันเป็นก้อนกลมๆสวยมากเดี๋ยวพี่เนกิจะใส่จานนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำสีอื่นกันบ้างพี่เนกิจะทำสีม่วงบ้างพอตักน้ำขึ้นมาใส่ช้อนเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการเทลงไป ค่อยๆเทนะครับใจเย็นๆช้าๆ อุ้ยรู้สึกว่าพี่เนกิจะตักน้ำไม่นั่นขึ้นมาเยอะเกินไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไหลไหล โอ๊ย พี่เนกิจะต้องปล่อยลงไปแล้วโอ๊ย โอ้ยอันนี้ไม่ค่อยกลมเลยอะ พี่เนโอ้ยอันนี้ไม่กลมพี่เนกิใส่ น้ำสีเขียวในช้อนเยอะเกินไปแล้วก็ใส่ไอเนี้ยน้ำสีม่วงเนี่ย เยอะมากเกินไปทำให้ มันไม่คงรูปนะครับทำให้มันล้นออกมา โอ้ยอันนี้ไม่กลมเลยเป็นแบบบูดๆเบี้ยวๆเป็นเหมือนตัวโปเกมอนนะครับตัวที่มันสามารถแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ได้เดี๋ยวเราจะมาลองทำในหลายๆลูกว่าเดี๋ยวน้องๆต้องรอดูนะครับว่าจะมีลูกไหนที่สวยกันบ้างมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันแบบเร็วๆ คราวนี้พี่เนกิจะลองทำลูกนี้สีม่วงลูกนี้ให้สวยๆเลย นี่ น่าจะได้แล้วแหละนี่โอ้โห เป็นครอบครัวสลามเป็นครอบครัวสลามที่กินได้ครับน้องๆมันเหมือนสลามมากๆจริงๆมันไม่ใช่สลามนะครับแต่ว่ามันเหมือนสลามมากๆโหน้องๆดูเดี๋ยวพี่เนกิจะตักใส่จานออกมาให้หมดนะครับ เย้เสร็จแล้วครับน้องๆนี่มีสีฟ้าเดี๋ยวเราจะมานับกันนะครับว่าสีฟ้ามีกี่ลูกแล้วก็สีม่วงมีกี่ลูกสีฟ้ามี1 2 3 4 5สีม่วงมี1 2 3 4 5 5ลูกเท่ากันครับน้องๆเดี๋ยวเราจะมาชิม สีฟ้ากันก่อนดีกว่านี่ด้วยเริ่มต้นด้วยลูกเล็กๆก่อนเลยอุ้ย โหมันแบบ พอหยิบขึ้นมาแล้วมันแบบน้องๆดูดิมันแบบมันนิ่มมากแล้วแบบ โหมันเล่นสลามจริงๆครับแต่คือจริงๆมันไม่ใช่สลามนะครับต้องบอกน้องๆก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นบอลน้ำเป็นของเป็นขนมนะครับที่กินได้สลามจริงๆกินไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองกิน เจ้าสีฟ้านี้กันดู1 2 3อร่อยมาก เปลือกข้างนอกครับน้องๆเปลือกข้างนอกมันจะเป็นเหมือนเยลลี่ครับเหมือนประมาณปีโป้แต่เป็นแบบปีโป้แบบบางๆอะครับน้องๆแล้วข้างในมันก็เป็นน้ำครับน้ำมันจะแบบเป็นเหมือนน้ำเชื่อมอะครับน้ำเชื่อมและกลิ่นหอมมากเป็นบลูฮาวายโซดาอร่อยมากครับเดี๋ยวเราจะลองกินสีม่วงลูกเล็กกันบ้างนี่โอ้เห็นไหมครับน้องๆโหมันใสมากอะแบบ เนี่ยมันจับเล่นได้อย่างนี้เลยอะน้องๆดู เห็นไหม อ่ะเราลองกินกันดูครับ อันนี้ก็อร่อยครับน้องๆ เป็นแบบ กลิ่นแบบบลูเบอร์รี่อร่อยมากๆนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่เนกิกินอีกลูกดีกว่า ลองกินสองลูกพร้อมกันเลย โอ้ อร่อยอ่ะ พอกินสองลูกพร้อมกันมันก็ผสมกันอร่อยมาก หมดแล้ว อร่อย อร่อยจริงๆครับน้องๆถ้าน้องๆเนี่ยอยากจะลองทำดูนะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านของเล่นพี่เนกิไปซื้อที่เมกาสะพานเหล็กนะครับในราคาเนี่ยกล่องละ120 บาทอันนี้พี่เนกิไม่รู้นะว่าที่อื่นขายราคาเท่าไหร่กันบ้างคือพี่เนกิเดินไปเจอแล้วก็เห็นว่าแบบเฮ้ยมันน่าเอามาลองทำให้น้องๆดูกันมากแล้วปรากฏว่ามันก็อร่อยครับโอ้โหถือว่าเป็นขนมญี่ปุ่นอันอีกอันนึงที่พี่เนกิเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยนะครับก็อยากให้น้องๆลองไปทำกันดูไปหาซื้อมาลองทำกินกันดูนะครับถ้าน้องๆนะครับอยากเห็นพี่เนกิเอาของเล่นขนมแบบไหนมาเล่นอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับพี่เนกิยังมีเหลืออีกหลายอันเลยไม่ว่าจะเป็นซูชิเบอร์เกอร์ขนมปังนะครับก็ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Dek Len ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับพี่เนกิต้องขอลาน้องๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย โหหมดแล้วอะ อดกินอีกเลย <sighs>